สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เกม Line Ranger นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นโหมด pvp กันในแบบสไตล์อัดป้อมแล้วกันนะครับ ก็ทำไมถึงต้องกลับมาหันมาเล่นอัดป้อมอีกครับ เพราะว่าเกมตอนนี้มันก็ pvp ในการยื้อกันเนี่ยค่อนข้างขนาดสเปคผมเนี่ยเครื่องก็พอที่จะเหมือนจะแรงอยู่นะ แต่พอยื้อไปสักพักแล้วปรากฏว่าเครื่องค้างนะฮะทำให้นะครับ ผมก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเกียร์ครั้งใหญ่นะฮะเพื่อที่จะมาอัดป้อมแล้วกันนะครับ อย่างชูเนี่ยผมก็ติดเกียร์อัดป้อมให้มันนะฮะดูตามนี้เลยฮะของอีวานะครับหมวกปีกเมฆแล้วก็แหวนปีกนางฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะคนนี่เรือยูนิคอร์นผมก็ติดเป็นประแจของวิลลี่นะฮะหมวกปีกเมฆแล้วก็แหวนปีกนางฟ้า และก็ตัวโคนี่เทพีวีนัสนะครับอันนี้ผมติดปืนอีวาให้มันนะฮะแล้วก็หมวกปีกเมฆนะครับแล้วก็แหวนปีกนางฟ้านะฮะอันนี้ก็ติดอัดป้อมได้นะฮะส่วนอันนี้เอามาบับอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าใครมีก็ติดตามนี้หรือว่าไม่มีก็ตรงกลางอาจจะใส่เป็นโล่ที่เป็นโล่ฟรีก็ได้นะฮะอันนี้เราก็แล้วแต่นะแต่ข้างหน้าควรจะเป็นธนูนะครับเพราะว่าเพิ่มพลังโจมตีได้นะฮะก็ไปเร็วๆแล้วกันนะในส่วนของบราวโพไซดอนตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมติดกุญแจปีกนางฟ้าให้มันนะครับให้มันเคลื่อนที่ไวๆนะครับแล้วก็ตรงกลางก็ติดเป็นที่แนวเพิ่มพลังชีวิตนะครับข้างหน้าก็อาจจะติดเป็นค้อนก็ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีดาบเซเบอร์ของประธานาธิบดีอย่างเช่นที่ผมติดอยู่นี้นะครับในส่วนของการอัปเกรดถ้าเกิดว่าเราจะอัดอัดป้อมนั้นนะครับอย่าลืมเลยนะครับการอัปเกรดข้อมูลพื้นฐานตรงนี้สำคัญมากนะครับอย่างพลังโจมตีของ ranger เนี่ยก็อย่าลืมกดอัปเกรดนะครับเนี่ยแล้วก็ในส่วนของพลังความว่องไวหรือว่าไหวพริบเนี่ยก็สำคัญนะถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือๆนะครับก็มากดอัปเกรดกันได้นะฮะมันก็จะมีผลในการอัดป้อมเช่นกันนะครับอันนี้ขอข้ามแล้วกันนะครับพลังโจมตี ranger นี่ผมอัดเต็มนะโอเคอาจจะพูดได้เร็วหน่อยนะครับจะได้ดูเร้าใจแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตรับขนนกวิเศษหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีแจกมายี่สิบคนนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะอยู่ลีกที่ลีกตำนานสองหรือเปล่านะฮะโดนเขาตีมาเยอะนะครับอ่านี่ใช่แล้วนะครับเราอยู่ที่ลีกตำนานสองอ่ะนะครับมียี่สิบคนด้วยเดี๋ยวอัดป้อมรัวๆกันเลยในสิบรอบนะครับสิบรอบไปเลยนะครับอัดป้อมสิบรอบก็มาดูกันนะว่าจะชนะกี่ครั้งนะฮะบางทีการอัดป้อมนี่มันก็โดนบอทสวนได้นะฮะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบเราจะชนะแบบทุกครั้งนะฮะเพราะลองมาหลายรอบแล้วนะครับบอทก็สวนอยู่บ่อยๆนะครับเนี่ยครับอ่ะนะครับอันนี้ปล่อยไปแล้วนะครับโอเคนะครับคราวนี้เราลงน้ำแข็งนะครับนั่นไงบอทสวนแล้วครับเห็นไหมครับชัดเจนเลยครับบอทบอทสวนไวมากนะครับถ้าเกิดบอทสวนแบบนี้ก็ <laughs> เตรียมตัวตายครับดูครับโอ้โหเรียบร้อยครับเนี่ยครับอันนี้คือการโดนบอทสวนนะ <laughs> ก็หัวร้อนกันไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะบอทสวนในรอบแรกก็ก็ปล่อยมันสวนไปแล้วกันเดี๋ยวเราสู้ให้มันแพ้หน่อยนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเรากดยอมแพ้ไปเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่ได้ไอคะแนนนะครับจากการสู้นะฮะแต่นี่มันก็ฆ่าเรายากเหมือนกันนะอันฟองเซเอลิกผมก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ทีเดียว โอ้อันนี้เสียเวลานะฮะ อ่ะโอเคนะครับเรากดยอมแพ้ไปเลยแล้วกันนะ คราวนี้ <laughs> โอ้โหนะกะจะมาอัดป้อมนะครับโดนบอทสวนนะครับนี่มันก็เป็นข้อเสียของการเล่นอัดป้อมนะครับ คือถ้าเกิดว่าจะอัดป้อมสูตรแบบนี้โดนบอทสวนนะครับเดี๋ยวเราลองอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะว่ามันจะสวนเรากี่รอบนะครับเมื่อกี้สวนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหาคู่ต่อสู้ที่แบบแต้มเยอะๆอ่ะนี่ครับเจอประมาณนี้ เดี๋ยวลองอีกรอบแล้วกันนะถ้าเกิดว่าบอทสวนบ่อยๆแสดงว่าเกมมันอาจจะเซตระบบมาให้ให้เล่นแบบนี้ ไม่ได้แล้วนะครับณปัจจุบันนี้อาจจะต้องเป็นปรับเปลี่ยนการอัดป้อมแบบใหม่นะฮะถ้าเกิดว่าเนี่ยผมพัดอีกทีนึงถ้ามันสวนอีกแสดงว่า ไม่ได้แล้วนะครับเนี่ย ถือว่าสวนไหมรอบนี้ รอดูกันอีกทีนะครับสวนไม่สวน อ่ะไม่ได้สวนนะ <laughs> รอบนี้ปรากฏว่าเราตีแรงนะครับอ่านี่ก็ชนะไปนะครับ นี่ก็ลดลดระยะเวลาการเล่นได้นะฮะเห็นไหมครับเมื่อกี้ชนะไปแล้วก็ยังกำไรอยู่นะ เมื่อกี้แพ้ติดลบไปสิบสี่ก็บวกมายี่สิบสี่นะครับเราก็พยายามหาคู่ต่อสู้ที่แต้มเยอะกว่าเรานะครับเพื่อที่จะสู้นี่ไง สามพันห้าร้อย นะครับ แต่หลักๆแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันมีจอมโจรคิดบอทมันจะสวนหรือเปล่านะครับ เออนะฮะต้องลองดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับมีแพ้มีชนะนะครับ แม้เราจะเล่นยื้อก็ก็มีแพ้เช่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะชนะตลอดนะครับ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับก็อย่าลืมลงน้ำแข็งนะครับจังหวะนี้ถ้าถ้าตีแตกไวก็ไม่โดนสวนนะครับ แต่ถ้าตีแตกช้าอ้าวนั่นไงครับแตกไวก็ชนะไปนะครับเห็นไหม ถ้าเกิดว่าไม่สวนมันก็ปิดเกมได้ง่ายนะครับแม้แม้เราจะเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งแค่ไหนนะครับเจอการอัดป้อมของเราเข้าไปมันก็ ก็กลายเป็นเรื่องง่ายทันทีโอ้โหบวกมายี่สิบแปดเลยนะครับ อ่านะครับเราก็หาคู่ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเหลืออีก หลายครั้งอยู่เหลือตั้งสิบสี่คนนะครับ ก็ผมก็หาตีสัก สามพันสามร้อย ขึ้นไปนะฮะ คือเราได้อัดป้อมแล้วมันก็ต้องกล้าได้กล้าเสียนะครับถ้าเกิดว่ามาตีคนที่แต้ม ไม่ห่างเราเยอะนะครับ เราก็ จะไม่ได้กำไรเห็นไหมครับเนี่ย สามพันสามร้อย ตีเลยนะครับ ก็หาคนที่แต้มต่างกับเราสักร้อยหนึ่งเนี่ยกำลังดีนะฮะถ้าเกิดว่าได้มากกว่านั้นยิ่งดีเลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยไปแบบนี้รู้สึกว่าจะยังไม่สวนนะครับอันนี้สวนไหมนะครับอันนี้ไม่โอ้โห เสียดายนะครับ จังหวะนี้มันสวนอยู่นะครับ เนี่ยครับอ่ะอันนี้ผมก็ลงไปนะครับกดไอเทมอมตะเลี้ยงไว้ด้วยนะครับ ตัวอัดป้อมอยู่ไหนล่ะ โอ้โหตัวป้อมมาช้าไปนิดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะแตกอยู่นะครับจังหวะนี้มีบอทสวนนะครับเพราะว่าลงไอเทมน้ำแข็งมานะครับ คราวนี้ก็เหลือขนนกอยู่ได้อีกอยู่นะ สามพันสองร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับเราก็ไต่อันดับขึ้นมาแล้วนะ คราวนี้ หาคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับพยายามหาคู่ต่อสู้ที่คะแนนเยอะกว่าเรามากๆนะครับ โอ้โหเจอบอทของ พี วี พี นะครับแต่ว่าดูแล้วเป็นบอทปลอมนะครับถ้าเกิดว่าบอทจริงเนี่ย ตัวมันจะ master หมดนะฮะแบบนี้บอทปลอมนะครับ เลเวลสามสิบสามนะอ่ะเราก็ตีบอทปลอมกันแล้วกันนะครับ สามพันห้าร้อย แบบนี้น่าตีฮะตีสนุกครับแบบนี้ชนะก็บวกเยอะนะครับแพ้ก็ลบน้อยนะครับคุ้มครับแบบนี้ แต่ดูแล้วมีแมวกวักนะครับจังหวะเมื่อกี้บอทเริ่มสวนแล้วนะ บอทเริ่มสวนแล้วครับนะครับบอทสวนครับแบบนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอน้ำแข็งเราละลายก่อนนะครับ อ่าน้ำแข็งละลายแล้วนะครับเราพัดมันไปเลยครับ ปล่อยตัวอัดป้อมเราไปนะครับ เสร็จปั๊บก็ลงน้ำแข็งนะครับ อ่ะมานะฮะ เข้าไหมนะครับ ก็ลองดู เราอย่าไปให้ปล่อยตัวอัดป้อมเราตายนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เทพแค่ไหนก็ก็กดได้นะครับ ถ้าเกิดว่า จังหวะดี แต่ก็มีบางทีนะ อย่างรอบแรกเมื่อกี้นี่ตีไปเราก็พ่ายแพ้ไปนะครับ อ่านะครับ โอ้โห บวกมาเยอะเลย ก็ได้อีกห้าครั้งอยู่นะครับ ตีให้ดูกันแบบยาวๆนะครับ รอบนี้นะครับ อัดป้อมแบบยาวๆ ผมก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะ ยื้อนะครับ แล้วก็ พัดนะครับ แล้วก็อัดนะครับ ยื้อจังหวะก่อนนะครับ แต่ดูแล้วต้องคำนวณดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เนี่ย อย่างผมถ้าเป็นพัดเลยเนี่ยมันลงน้ำแข็งนี่ผมแพ้เลยนะครับ ก็ต้องปล่อยให้น้ำแข็งละลาย โอ้โห สามพันสี่ร้อยนะฮะ แบบนี้ พอได้ครับ มากกว่าเราตั้งเกือบสองร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ลีกตำนานสองอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะอัดป้อมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แต่มันก็ปิดเกมได้ไวนะฮะ เนี่ยรอสักพักนะครับ อ่ะนะครับ น่าจะพอได้แล้วครับเนี่ย ดึงมานะครับ แล้วก็ลงน้ำแข็งไปนะครับ ก็ปล่อยตัวอัดป้อมมานะฮะ ชูผมก็อัดป้อมนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดว่าได้บัฟของสองตัวนะครับ ทั้งโคนี่ยูนิคอนแล้วก็ เจ้ามุนธนูนะฮะ นี่ก็ทำให้แตกได้ไวมากนะครับ ดูครับ โอ้โห สามพันสามร้อยแล้วนะครับ แต้มผมไต่ขึ้นไปไวนะฮะ ดูครับ เล่นไม่กี่เกมนะฮะ โอ้โห เจอ สามพันหกร้อยนะ ไม่ต้องกลัวเลยครับ <laughs> แบบนี้สนุกครับ แต่สนุกในที่นี้บอทต้องไม่สวนนะครับ ถ้าบอทสวนมาเราก็จบเหมือนกันนะ แม้เราจะจัดทีมไม่รอบอทสวนบางทีมันก็สู้ไม่ได้นะครับ แต่ต้องรอจังหวะสักพักนะครับเนี่ย จังหวะนี้มันจะมันจะแช่แข็งผมหรือเปล่านะครับ ผมจะรอก่อน อ่านะครับ มันไม่แช่ ถ้าเกิดว่ามันไม่แช่เนี่ยผมก็จะปล่อยตัวอัดป้อมเรียงๆกันไปนะครับ เสร็จปั๊บก็ลงน้ำแข็งมันนะครับ อย่าให้มันออกมาจากป้อมได้นะครับ เนี่ยถ้ามีบับแบบนี้เข้ามาช่วยนี่แปแตกไวครับแบบนี้ ปึ้ง นะครับ เรียบร้อยฮะ ไม่ต้องกดอมตะด้วยซ้ำนะครับ มีบับของมนธนูเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็โคนี่ยูนิคอร์นนะครับ ตีแตกไวนะฮะ แป๊บเดียวแตกเลย อ่ะนะครับ บวกมาตั้งยี่สิบแปด โอ้โห ขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว สามพันสี่ร้อย แต่ว่าเป็นคนไทยขออนุญาตไม่ตีคนไทยแล้วกันนะ ตีกันไปก็ตีกันไปกันมาก็หัวร้อน อ้าว สามพันห้าร้อย นะฮะ คนนี้สู้น่าจะน่าสู้นะครับ อ่ะ สู้ไปเลยแล้วกันนะครับ เหลืออีกสี่คนนะฮะ ดูกันยาวๆแล้วกันนะครับสำหรับการอัดป้อม บอทสวนบ้างนะฮะ แต่ว่ามีสวนจังหวะแรกที่สวนแบบหนักๆเลยนะครับ อ่ะนะครับ รอบนี้ไม่น่าสวนมั้ง ลองดูอีกทีนะครับ รอสักพักนะครับ แล้วกดน้ำแข็งนะครับ ดูครับ เนี่ยถ้ายูนิคอร์นบับนี้แตกไวนะฮะ เห็นไหม โอ้โห ทีเดียวเลยครับ ได้บับของโคนี่เลยยูนิคอร์นนะครับ เปี้ยงเดียวฮะ แตกเลย สุดยอดนะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ โอ้โห <laughs> ขึ้นมาหลีกตำนานหนึ่งอยู่คนเดียวเลย ยังไม่มีใครขึ้นมาเลยเหรอครับเนี่ย อ่ะนะครับ ก็ เหลืออีกสองคนนะฮะ สามห้า สามพันห้าสี่ร้อย โอ้โห ตีสนุกครับแบบนี้นะครับ อัดป้อมยาวไปฮะ คนที่เห็นผม <laughs> ตีอาจจะหัวร้อนนิดๆนะครับ ก็เลยไม่พยายามที่จะตีคนไทยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเข้ามาแบบตีกันไปกันมาก็ไม่สนุกครับแบบนี้อ่ะนะครับ เออบอทไม่ค่อยสวนนะฮะ มีสวนจังหวะแรกให้เราหัวร้อนเล่นๆนะครับ แค่นั้น อ้าวโอ้โหได้เบื่อบับนี้นะครับ โอ้โหสังเกตถ้าเกิดว่าไอ้เจ้ายูนิคอร์นมันบับเนี่ย ป้อมแตกเลยนะครับ แรงจริงๆ ยอมรับครับแรงมากครับบับมันเนี่ย อ้าวมีคนไทยด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตีให้ดูอีกสุดท้ายเลย สามพันห้าร้อย อ่ะ ตีไปเลยนะครับ แต้มเราห่างๆเยอะขนาดนี้ ตีรอบนี้แต้มเราขึ้นมา สามพันสี่ร้อย เลยนะ <laughs> ขึ้นยาวเลย <laughs> อ่ะนะครับ ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ ผมปล่อยตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ รอดูจังหวะว่ามันจะช็อตน้ำแข็งหรือว่าอะไรเราหรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่อยพัดนะครับ แล้วก็ปล่อยชู ปล่อยตัวนี้ตามไปนะครับ ปล่อยยูนิคอร์นออกมาด้วยนะครับ ตัวนี้บับแล้วนี่แรงมากครับ ดูครับ ดูจังหวะนี้ บับเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ แตกแน่ ไม่เหลือ ตุ้มครับ เห็นไหม โอ้โห แรงมากครับ โอ้โห บับมันแรงมากครับ แรงจริงๆนะฮะ ตัวนี้ บับโคตรแรงเลยครับเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยนะครับ เราขึ้นมา สามพันสี่ร้อย นะครับ อันดับที่หนึ่งของลีกเลยนะครับ มีคนที่ตามเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะฮะ เนี่ยครับดู ตัวเขาก็ค่อนข้างที่จะเทพเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม มีทุกตัว <laughs> เมื่อกี้รู้สึกว่าผมไปบวกไอ้ยี่สิบแปดมาเนี่ย นี่ไอ้ลีกเนี่ย ไอ้บอทปลอมเนี่ย บวกสามสิบดูตัวมันครับ โอ้โหนะฮะ ไม่ได้เกิดครับ <laughs> เพราะว่าเราอัดป้อมนะครับ ก็อาจจะจำเป็นต้องอัดป้อมนะครับ ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีตัวที่ไม่อึดพอนะครับ หรือว่าใครที่สเปคเครื่องไม่แรงนะครับ อัดป้อมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งนะ จะติดพันแล้ว เป็นแนวทางหนึ่งที่สามารถทำให้เราเลื่อนขึ้นมาตำนานหนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวผมย้อนไปดูอีกครั้งแล้วกันนะครับ ว่าโคนี่เรือยูนิคอร์นผมติดอะไรนะครับ โอ้โห เมื่อกี้อัดได้ buff มันเข้าไปนี่แรงมากเลยนะครับเนี่ย เนี่ย buff อันนี้นะครับโคตรแรงฮะ เพิ่มพลังโจมตี สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย buff นี่ปึ้งนี่ตีนี่แตกเลยนะฮะ ได้เนี่ยตัวนี้ก็ติดแบบนี้นะครับ แล้วบวกผสาน buff ของมูนซูเปอร์ฮีโร่นะฮะที่เพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาอีก เนี่ยครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรวมกันเข้าไปตีโหดมากนะฮะ เนี่ยส่วนตัวชนก็ติดแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาไวไปไวนะครับคลิปนี้ <laughs> ก็โอ้โห สิบเอ็ด นาทีอยู่นะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้อีกคลิปนึงแล้วกันนะครับสำหรับการเล่น พี วี พี แบบอัดป้อมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็สามารถนำไปตีได้นะครับ เอาไปเล่นได้นะครับ ก็พยายามอย่าตีกันกับระหว่างคนไทยแล้วกัน แต่ตีกันคงไม่เป็นไรนะครับ ก็ตีกันได้นะครับ ใครเจอผมก็ตีเข้ามาได้นะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้แก้แค้นคืนนะครับ อะไรอีกอะมีเรื่องฝาก อ๋อ ก็ฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ มันก็มีจังหวะที่บอทมันสวนเรามานะ ก็ต้องทำใจนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมที่ตีไปนี่บอทสวนผมมาแค่ครั้งเดียว ก็เป็นกำไรนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ที่ลีกตำนานหนึ่งได้แล้วนะครับ แต้ม สามพันสี่ร้อยเจ็ด นะฮะ อยู่อันดับที่สองเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ